สมเด็จพระสังฆราชไทย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ จวน อุฏฐายี สมเด็จพระสังฆราชไทยพระองค์ที่ สิบหก แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ มีพระนามเดิมว่า จวน สิริสม ฉายา อุฏฐายี เป็นสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ สิบหก แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สถิต ณ วัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหาร ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงดำรงตำแหน่งอยู่ เจ็ด ปี สิ้นพระชนม์จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พ.ศ. สองพัน